เจ้าสุริยบุตรเจ้าต้องตายด้วยน้ำมือของข้า
ถ้าเจ้าฆ่าท่านพี่สุริยบุตรได้ข้าก็จะให้ท่านพ่อชุบชีวิตท่านพี่ขึ้นมาใหม่
วันใดที่ท่านอาจารย์ชุบชีวิตไอ้สุริยบุตรวันนั้นคือวันตายของท่านอาจารย์
ไม่นะกนิกาเทวีอย่าโกรธจันทาเทวีเลย
พวกเจ้ารักกันแต่พวกเจ้ารวมหัวกันหลอกข้าพวกเจ้าต้องชดใช้ในสิ่งที่พวกเจ้าทำกับข้า
กนิกาเทวี
ไม่ว่าชาติภพใดข้าจะต้องล้างแค้นพวกมันให้สาสม
กุลาแสนสวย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 ไม่ต้องร่ำรวยก็สวยเลิศเลอสวยมันนางฟ้าแค่ได้สบตาต้องหลงละเมอ เฮ้ย สวย สวยที่สุดของทะเล สวยกว่าใครใคร ที่ในโลกลาสวยไม่เจตนา สวยบ้าสวยบอ สุดสวยโซภา ไม่บรรยะบรรยัง สวยละลาละลัง สวยพะวักพะวง ไม่ต้องงงไม่ต้องงงนี่แหละคนสวยมงต้องลงที่อีฉันแม่โชคไม่ช่วยอย่ามาคิดอะสวยแข่งและแย่งซีนแม่จะเหวี่ยงแม่จะวีนเอาให้ป่วย ดำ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 ดูดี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 แหละกุลาดำดีดำดีสีไม่ตกดำดีสีไม่ตกนะจ๊ะ